ความต้องการในชีวิตของเราหรือเป้าหมายในธุรกิจของเราเนี่ยมันคืออะไร เป้าหมายของเราเล็กใหญ่ขึ้นอยู่ที่ใจของเราเลย เรามีเป้าหมายอย่างไร
เงินเนี่ยมันอยู่ในอากาศขณะที่เราหลับเนี่ยเงินมันก็ยังทำงานอยู่
คุณสามารถที่จะสร้างเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมา
ครับ
คุณหยุดทำรายได้ไม่หยุด
เราโฟกัสผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ
Unlock the world
ครับผม
เราสามารถไปได้ไกลเท่าที่เราจะไปได้ขอบคุณค่ะ
คำว่าการมีวินัยก็คือการทำสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการทำสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ และการประสบความสำเร็จมันก็จะทำให้เรามีอิสระ
วันนี้ถ้าเราเจอคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราต้องทำคืออะไรคะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ทำไมต้องเป็น A เอ สี่ เอส นะครับทำไมต้องทำทันทีครับ ก็เพราะว่าเรานะครับมีวิสัยทัศน์นะหรือมี vision นะฮะคือเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไร be the best business opportunity คืออยากจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ for ordinary people who want to live an extraordinary life นะครับก็คือสำหรับคนธรรมดาที่ต้องการจะมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกินธรรมดา
อยากบอกทุกคนในห้องนี้ว่าไม่มีอะไรพร้อมเลยค่ะ เราทำไปทั้งๆที่เราไม่พร้อม เราทำไปทั้งๆที่เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรามองว่าจากปลายทางถ้าเรามีทีมงานณตรงนั้นมันก็คงจะมีความสุขมากๆ และทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนค่ะ
คนสำเร็จเนี่ยเราต้องสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อม ความสมบูรณ์ไม่มีอยู่จริง ฉะนั้นเราต้องเริ่มทั้งทางที่ยังไม่พร้อม
ถ้าสรุปแคมป์นี้นะคะคำเดียวคือสุดยอดมากค่ะ เราจะโตไปด้วยกันและประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งทีมค่ะ
ถ้าเธอมีโอกาสที่จะเข้าไป เธอไปศึกษาดูเรียนรู้ดู ฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน
วันนี้ที่คุณไม่มาค่ะ มันพลาดโอกาสมากๆเลยนะคะ แคมป์นี้ค่ะกำลังจะทำให้คุณนะคะ ก้าวไปสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ
อิสรภาพการงานแล้วก็การเงินนะครับ สามารถที่จะทำให้เรานะประสบความสำเร็จได้ที่ A4S ครับ
ถ้าเราดำเนินการตามคนที่ประสบความสำเร็จ ยังไงผลก็คือการประสบความสำเร็จค่ะ
วิสัยทัศน์ของท่านประธานนะคะ ในเรื่องของการทำตลาด ในเรื่องของ global ในทวีปแอฟริกา
ทำนะสร้างขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังได้เราต้องทำให้เขาเห็นทำให้เขาดู
ผมไม่เคยเจอผู้นำนะระดับต้นระดับสูงเนี่ยเราสามารถฝากอนาคตไว้ที่ได้เลย